มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา โบ ซาคุณพระพุทธ โบ ซาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มา โบ ซาคุณพระธรรม โบ ซาคุณพระธรรมที่ได้นำคำสอนมา ที่ได้นำคำสอนมา โบ ซาคุณพระสงฆ์ โบ ซาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ โอมนะโม มหาตากสิโน มหาพุทโธ ราชสีโห นะโมพุทธายะ มะอะอุ อิสะวาสุ สุสะวาอิ อิทธิฤทธิ อิทธิฤทธัง พุทธอรหัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม ปูชายะ ด้วยเดชเดชะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการ แด่ดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า ทวยเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในไตรโลกธาตุ ในสากลจักรวาล พระเกศบดี สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราช ท่านปู่ท่านย่า พระอินทร์ เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ทวยเทพเทวี เทพเทพารักษ์ เทพวิญญาณ และดวงวิญญาณ ผีสางนางไม้ รุกขเทวา บรรพบุรุษทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้าที่ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนา อัญเชิญมาพร้อมกัน ณบริเวณสถานที่แห่งนี้ น้อมรำลึก ถึงมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติ ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในวาระครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนา กรุงธนบุรี ศรีมหาสมุทร เป็นราชธานีของไทย ขอท่านได้โปรด เสด็จมารับเครื่องบวงสรวง อันอยู่ณเบื้องหน้า ของข้าพเจ้านี้ กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดทั้งครอบครัว และบริวาร ตลอดทั้งคณะ เจ้าภาพ ดำเนินงาน หากได้ประพฤติผิดไป หรือประมาทพลาดพลั้งไป ขอท่านได้โปรด เมตตา อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ครอบครัว และบริวาร กุศลผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเพียร ในวาระนี้ ขออุทิศถวาย เป็นสักการะบูชา ข้าพเจ้า ขอให้ท่านประทานพร ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สักเค ข้าพเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพยดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในชัญญา มาประจรสวรรค์ กาเมอยู่ในกามภพ จรูเปอยู่ในรูปภพคือโสรสมหาพรหม คิรีสิขารตเต อีกทั้งเทพยเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหว และคูหายอดคีรี จันตลิกเทวิมาเนอยู่ในอากาศวิมานมาศมนเทียนทอง ทีเปรเทจะคาเมสิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวง และพระนครใหญ่น้อย ตรุวนคหเนเคหวัตถุมเขเต สิงสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ทั่วทุกชนบท ภุมมาซึ่งสิงสถิตปรากฏในโรงศาลพระภูมิเจ้าที่ จยันตุเทวาข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เร่งรีบเข้ามาในเวลาวันนี้ให้พร้อมกัน ชละทละวิสเม อีกทั้งเทพยเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองบึง บางแม่น้ำใหญ่ไพรพฤกษาทุกหย่อมหญ้าและดาวัน มีเสมอกันก็ดี ที่ไม่เสมอกันก็ดี ยักขาคันทัพนาคาใช่แต่เท่านั้นเมื่อไร โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปริสมิงทิสาภาเคจตารโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยทีทังทิโตจะพุทธปัสสนาธรรมปัสสนา สังฆปัสสนา พุทธคารวตาธรรมคารวตา สังฆคารวตา เอหิสมาคันตวา อาคัจฉันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรักโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะจรังวาทิตังวาติทังวานิสันนังวาสยานังวารติงวาทิวังวา สัพพทาตังรักขันตุมหาเทวาติ ต่อไปก็จะเป็นการ อ่านองค์การบวงสรวงบูรพมหากษัตราธิราชเจ้า สวมชีพข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกสีบังคมบรมเบื้องยุคลบาทมหาราชเจ้าจอมสยามทรงนพดลเสวตฉัตรรัตนบัลลังก์ราชธานีดัสดีโดยวัน ทำรงรัฐราชกิจทรงทศพิธราชธรรมลำดับนี้ข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมประนมขอบรมวโรกาสสนองพระราชองค์การบำบวงบานบูชาบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าเหล่าทวยเทพเทวราอันรักษาแผ่นดินสดับยินยังสถานทิพพิมานยังสถิตสัมภานทิศทั่วเทินขอบังคมบรมบาทพระพุทธชินราชพุทธวงศ์พระอรหันตสงฆ์สาวกพระไตรปิฎกธรรมคัมภีร์ พระพงศ์พระไผ่พระพายพระพิฆนายเทเวศพระพิฆเนศเทวาพระแม่คงคาเทวีพระแม่ธรณีทรงคุณพระพิรุณและพระอัคคีนางมานีเมขลาพระมหาสมุทรพุทธายขากุมพันธ์คันทัพพนาคินมุนินนักศิษย์วิทยาธรขจรจำรัดรัศมีรุ่งเรืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองมหานามพระสยามเทวาธิราชฤทธิ์ไก่เทพไทยในแสนโกฏจักรวาลจงเล็งญาณทิพโสตจักสุธาตุเสด็จโดยอากาศวิถีมาสู่แท่นพิธีมนเทียนยังสากลมนุษย์โลกรับบริโภคเครื่องสังเวยวันทาเป็นเทวตาพีเทินอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงจะขอบวงสรวงสรรเสริญเยินยอพระเกียรติยศปรากฏตามพงศาวดารถวายน้อมนำมานถวายการสักการะถวายพระพรชัยถวายใจทุกดวงของปวงประสบนิกรถวายพระภูธรแทบเบื้องบาทาอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสักการดวงพระวิญญาณบูรพกษัตราและเทพยดาโดยรอบจักรวาลพรหมานโสรสจรดพระนิพพานอันพระผู้ทรงญาณสัพพัญญูตรัสรู้ประทับกับทั้งพระอรหันตขีนาสวะทั้งหลายดังสาธยายยกมาทรงโมทนาสาธุการในทักขิณานุปทานอันพระภูบาลทรงพระกรุณาบำเพ็ญบุญ อุทิศถวายขอปวงเทพเจ้าทั้งหลายถวายพระพรสรรเสริญให้ทรงพระเจริญเลิศล้วนลาภาจำเริญพระชันษามายุยืนนานปาดพ้นภัยพานหมู่มารลามาลาย ที่คดกับคลายที่ร้ายกับดีขอพระภูมิมีพระนามัยขอพระรัตนตรัยพรใดบันดลถวายพระภูมิเถิดทกลกษัตริย์เทิน
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา โบ ชาคุณพระพุทธ โบ ชาคุณพระพุทธ ที่ได้ตาสโร มา ที่ได้ตาสโร มา โบ ชาคุณพระธรรม โบ ชาคุณพระธรรมที่ได้นำคำสอนมา ที่ได้นำคำสอนมา โบ ชาคุณพระสงฆ์ โบ ชาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นา